สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในสถานการณ์ดวง หมวดหัวข้อที่ 4 ดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง คลิปในหมวดหัวข้อที่ 4 นี้จะเป็นปัญหาล้วนๆนะคะ มันเป็นคลิปของความเครียดหน่อยหนึ่งถ้าคนที่มีปัญหา นะ ส่วนความรักก็หมวดในหัวข้อที่2หัวข้อที่3ส่วนดวงทั่วไปงานเงินธรรมดาเนี่ยดูทั่วๆไปรอบๆตัวเนี่ย ก็จะเป็น ในหมวดหัวข้อที่1นะคะ นะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ12ราศีหรือ12นักษัตรก็ดูให้นะคะ ใครหาไม่เจอถามมานะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคราวนี้เราก็จะมาดูซิดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง ในครึ่งปีหลัง 2567 นี้ของชาวราศีกรกฎ จะเป็นอย่างไร นะคะดูพลังฝ่ายตรงกันข้าม ดูสถานการณ์ของความขัดแย้งสินะมันมีโอกาสที่จะพูดคุยกันได้ไหมมันจะจบลงแบบไหน หรือมันจะยืดเยื้อไปหรือเปล่านะเราก็มาดูกันในคลิปหมวดหัวข้อที่4นะคะอย่าเคร่งเครียดนะคะถ้าใครคิดว่ามันปัญหาหนักเกินไปก็ผ่านไป นะอย่าเก็บเอามาคิดดูเป็นแนวไป ตั้งรับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กรกฎาคมถึง15สิงหาคมราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ คาบลูกคาบดอกไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม คุณยึดชาวกรกฎได้เลยนะคะสำหรับMAYU799นะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ มาดูซิว่า <coughs> สถานการณ์ครึ่งปีหลังนี้นะ ปัญหาความขัดแย้ง จะเป็นอย่างไร นะ เราจะมาดูความขัดแย้งทางด้านการงานกับเงินจะดูควบคู่กันนะคะ สถานการณ์เจ้าชะตารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก สู้ไม่ถอยนะไม่ยอมด้วย ยังไงก็ต้องสู้ไม่ถอย ต่อสู้ดิ้นรนมากเลย นะบางท่านนะ อาจจะมีเรื่องราวนะ โดนหลอกบ้างโดนคดีความบ้างมันเป็นอย่างนั้นนะกับคู่กรณีกับฝ่ายตรงกันข้าม ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยรู้สึกว่าจะ เหมือนกับใจเย็นมาก ประคับประคองปัญหาที่มันเกิดขึ้น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างฝ่ายตรงกันข้ามกับชาวราศีกรกฎเนี่ย รู้สึกว่าพลังนี่ไม่ได้เหนือกว่ากันเลย พลังที่ก็ไม่ใช่ คือ มันเหมือนกับเป็นพลังที่ยังไม่ยอมกันน่ะทางฝั่งนู้นหรือฝ่ายตรงกันข้าม นะเขาก็ยังเหมือนกับว่า สู้แบบไปเรื่อยๆน่ะใจเย็นๆยังประคับประคองปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักเดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกทีนะคะ คือพูดง่ายๆคือเขา จะไม่แบบ ไม่ได้กระตือรือร้นไม่เอาจริงเอาจังไม่ดุดัน ไม่เอาเรื่องหรือไม่คือพูดง่ายๆคือไปเรื่อยๆของเขาไม่ได้สนคุณจะสู้คุณก็สู้ไป นะแต่ชาวกรกฎก็ไม่ยอมนะ คือจะต้อง เอาให้ชัดเจนไปเลย จริงๆแล้วชาวกรกฎนี่เขาไม่ใช่คนที่ประเภทที่แบบว่าไม่สู้คนนะ แต่ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆนะ เขาก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันดูเหมือนว่าเขาจะไม่กระตือรือร้นแต่จริงๆแล้วนะพอเกิดเรื่องเกิดปัญหามาเขาก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด นะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพิธีรีตองเท่าไหร่ไอ้ประเภทที่ไม่ค่อยพิธีรีตองหรือเป็นคนที่มีน้ำใจหรือจริงใจกับฝ่ายตรงกันข้ามนี่แหละทำให้คุณต้องถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบ นะคะพอเกิดเรื่องราวแล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะความใจดี หรือเพราะความอารมณ์อร่วยเพราะความเป็นเพื่อนเพราะความเป็นมิตรภาพ เพราะถือว่าเป็นคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่มันขัดแย้งกันเนี่ย มันขัดแย้งกันในลักษณะของถ้ามองในลักษณะของงานนะบางท่านฟ้องร้องนะทะเลาะกันหนักเลยโดนโกงโดนหลอกเรื่องหน้าที่การงาน หลอกว่าจะได้ไปทำงานหลอกว่าจะได้เดินทาง นะ หรือเป็นคดีความการทำงานประมูลรับเหมา หรือสัญญาการจ้างอะไรก็ตามนี่ นะคะมันบ่งบอกถึง มีความขัดแย้งกันต้องการความผิดความถูกนะคะ นะมีโอกาสที่จะ ตกลงกันได้อยู่นะคะสำหรับเรื่องหน้าที่การงานที่มีปัญหากัน เรื่องเงินกับงานเนี่ย งานก็ต้องการความก้าวหน้าต้องการความคืบหน้าต้องการได้เงินที่มันแบบเขาเรียกไงอะ ตามสัญญา ทำงานระดับหนึ่ง คุณต้องจ่ายเท่านี้ ทำงานไปอีก 30% 50% คุณต้องจ่ายอะไรประมาณนี้ในบางท่านนะที่เป็นงานรับเหมาหรืองานประมูลหรือ เป็นงานที่ธุรกิจส่วนตัวก็ตามเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายหรือการทำสัญญากันเนี่ยถึงขั้นทะเลาะหรือมันบ่งบอกถึงการโกงกันด้วยโดนหลอกด้วยคนโดยเฉพาะคนที่จะ ไปทำงานในที่ไกลๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเนี่ย นะคะงานกับเงินจะพูดควบคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีถ้าใครยังไม่เจอ นะเพราะความเป็นอะไรเพราะความเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนความไว้อกไว้วางใจกัน มันเลยเกิดปัญหานี่แหละเพราะความใจดีของชาวกรกฎด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ฝ่ายตรงนั้นเขาก็ไปเรื่อยๆนะฟ้องก็ฟ้องมีปัญหาก็เขาก็ แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหาหรอกนะ ทั้งคู่แหละทั้งสองฝ่ายนั่นแหละก็อยากจะจบลงด้วยดีเหมือนกันแต่ว่าชาวกรกฎก็ต้องการที่จะให้มันจบลงด้วยดีนะ ไม่ใช่การโดนเอาเปรียบกันมากนัก นะคะเรื่องเงินก็อยากให้มันก้าวหน้าใครมีปัญหากันเรื่องเงินก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็ลำบากอยู่ยังไงก็ต้องสู้ล่ะ เพื่อหลายๆอย่างนะคะ ธุรกรรมทางด้านการเงินติดต่อธนาคารหรืออะไรก็ตามนะ ชาวกรกฎก็มีความพยายามสูงนะทางฝ่ายนู้นฝ่ายตรงกันข้ามไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆก็ยัง คือพูดง่ายๆคือเขายังสนใจใน ที่จะจัดการให้กับชาวกรกฎอยู่นะคุณมีโอกาสได้อยู่นะเงินที่คุณติดต่อเป็นธุรกรรมทางด้านการเงิน หน่วยงานการเงินสถาบันการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคาร หรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณสู้มากเลยคุณต้องการกู้หรือคุณต้องการที่จะมี เงินจากส่วนนี้หรือแม้กระทั่งลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ตาม ส่วนกรณีลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ยังเหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะตกลงกันได้ดีอยู่ถึงแม้ว่าจะ ไม่มากนักแต่ก็ถือว่า ไปด้วยดีปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามนะ มันจะจบลงด้วยดีในลักษณะที่คุณต้องพึ่ง คนมีสีพูดง่ายๆคือพึ่งกฎหมาย หรือคนที่มีตำแหน่งสูงหรือผู้อุปถัมภ์นะต้องเข้าหา ทุกอย่างมันถึงจะผ่านพ้นหรือคนที่มีศักยภาพมากกว่าที่สามารถช่วยเหลือได้ นะคะ ก็จะ ทำให้ปัญหาของชาวกรกฎคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอยู่นะในเรื่องของงานกับเงินนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องงานระมัดระวังดีๆหลอกแน่นอนมันขึ้นตัวหลอกลวงขึ้นมาชัดเจนเลยกับงานที่ไปเกี่ยวข้องกับสีเทาหรืองานที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนี่ย นะ บางท่านทำงานเกี่ยวกับ สถานที่ที่มันแบบอาจจะเป็นลักษณะทำงานตอนกลางคืนหรือว่าทำงานสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับแหล่งอบายมุขเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะมันเกิดการขัดแย้งทะเลาะแล้วก็ พูดง่ายๆคือใครมีสถาบันอย่างนี้เกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณคุณต้องระมัดระวังให้ดีๆก็แล้วกันเพราะว่าจะมีคนที่แบบว่ามีตำแหน่งเข้าไป นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายคดีเข้าไป รอบคอบให้มากๆก็ดีนะคะ ถ้าคนทำงานทางด้านนี้นะส่วนคนทำงานด้านอื่นๆที่คุณมีปัญหากันอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังทำงานเกี่ยวกับ บริษัทห้างร้านก็ตามเนี่ยแหละ ในเรื่องของการหลอกไปทำงานหรือว่าการทำงานมัน ถึงขั้นลาออกถึงขั้นต้องออกเนี่ยนะ แล้วงานใหม่คิดว่าจะได้อาจจะโดนหลอกเนี่ยก็ต้อง ดูดีๆนะคะ สำคัญที่สุดไอ้ประเภทที่มีมิตรภาพต่อกันนี่แหละเราไว้ใจไงเพราะชาวกรกฎไว้ใจคน เป็นคนที่ใจดีอ่ะนะมันก็เลยให้เกิดปัญหาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีโอกาสที่จะจบลงได้ดีอยู่นะคะ นะ ส่วนปัญหาความขัดแย้งทางด้านความรัก นะคะบางท่านอยู่ไกลกันนี่แหละแล้วก็มีคู่แข่ง อยากเดินทางไปหาคนรักหรือคนรักไม่ อยากเดินทางมาหา มันยังตัดกันไม่ได้นะเพราะว่ามันมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ สถานการณ์ของความขัดแย้งนี่มันเกี่ยวกับสังคมรอบๆข้างมันมีเพื่อนเยอะ มันมีคนมาทำความรู้จักมันมีคนเข้ามาเป็นคู่แข่งคุณน่ะ หรือเป็นบุคคลอื่นเข้ามาแต่ยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดนะเขาก็ยังรักษาเราไว้อยู่นะ รู้สึกว่าชาวกรกฎจะเหน็ดเหนื่อยกับฝ่ายตรงกันข้ามมาก กับการที่มีคู่แข่งหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสังคมของเขาเยอะในลักษณะการติดต่อกับ เพื่อนฝูงหรือว่าธุรกิจการงานก็ตามนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสตินะคะในการที่จะ ต้องมีสติในการที่จะพูดจากับคนรักเพราะว่าเราต้องพยายามเข้าใจเขายังไงก็ตามเขาก็ยังประคับประคองไว้อยู่เขาก็ไม่ปล่อยคุณเหมือนกัน นะมีโอกาสที่จะอยู่กันมีโอกาสมาพบปะกันบางท่านมีโอกาสที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวหรือพบปะครอบครัวอยู่นะคะ เนี่ย มันปัญหาการเดินทางด้วยส่วนหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ ถือว่าปัญหาของชาวกรกฎเนี่ยมีโอกาสจบลงได้ดีอยู่นะคะ ในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะสรุปนิดนึงนะคะสำหรับ ปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งของชาวกรกฎ ชาวกรกฎจริงๆเหนื่อยมากนะกับฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย เหน็ดเหนื่อยยังไงก็ต้องสู้ไม่ถอยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังการโดนหลอกลวงหรือทะเลาะหรือมีเรื่อง ที่เกี่ยวกับ คดีความเข้ามานะคะดูให้ดีๆนะเรื่องหน้าที่การงานคุณระมัดระวังให้ดีๆก็แล้วกัน นะคะ จะมีเรื่อง เกี่ยวกับพวก คนในเครื่องแบบเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดปัญหานะคะสถานที่ทำงานนะหรือการรับเหมาหรืออะไรก็ตามสัญญาการจ่ายเงินจ่ายอะไรอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจเกิดการขัดแย้งกันนะคะแต่มันก็สามารถจบลงได้ดีอยู่นะคะ การติดต่อธุรกรรมการเงินก็มีโอกาสได้แต่คุณต้องเหนื่อยหน่อยนะคะส่วนความรักอาจจะมีปัญหาไม่เข้าอกเข้าใจกันมีคู่แข่งสังคมเยอะ แต่ก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะเพราะว่ายังประคับประคองมาอยู่เขาก็ไม่ปล่อยเหมือนกันนะปัญหาต่างๆมีโอกาสจบลงด้วยดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆขอให้มีสติแล้วก็รอบคอบนะคะ ให้มากๆกับปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเพราะว่าชาวกรกฎในบางท่านอาจจะมาเกี่ยวข้องกับพวก ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือคดีความหรือการหลอกลวงนะหรือคนในเครื่องแบบเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ